พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นปีลาตเรียกพระเยซูเจ้ามาถามว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านถามดังนี้ด้วยตนเองหรือผู้อื่นบอกท่านถึงเรื่องของเราปีลาตตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวยิวหรือ ชนชาติของท่านและบรรดาหัวหน้าสมณะมอบท่านให้ข้าพเจ้า ท่านทำผิดสิ่งใด พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า อาณาจักรของเรามิได้มาจากโลกนี้ ถ้าอาณาจักรของเรามาจากโลกนี้ ผู้รับใช้ของเราก็คงจะต่อสู้ เพื่อไม่ให้เราถูกมอบให้ชาวยิว แต่อาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ปีลาตจึงถามพระองค์ว่า ถ้าเช่นนั้นท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหม พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์นั้นถูกต้องแล้ว เราเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์เรามาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง ผู้ใดอยู่ฝ่ายความจริงก็ฟังเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
ตอนเริ่มพิธีได้เกริ่นบอกแล้วว่าอาทิตย์นี้ เป็นอาทิตย์สุดท้ายในเทศกาลธรรมดา สำหรับพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราหนึ่งปี เรามีจะเวียนอยู่ประมาณห้าเทศกาลของปีเรียกว่าเป็นปีพิธีกรรม มีห้าเทศกาล ครับก็ตอนนี้เราจะจบเทศกาลธรรมดา เทศกาลที่สองต่อไปคือเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า เทศกาลที่สามคือเทศกาลพระคริสตสมภพ และเราก็จะเข้าสู่เทศกาลธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นประมาณมีนาเมษาก็เทศกาลมหาพจน์ และเข้าสู่เทศกาลปัสกา ครับดังนั้นปีหนึ่งในปีพิธีกรรมเราก็จะเวียนอยู่ห้าเทศกาลอย่างนี้ครับอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้าย อาทิตย์หน้าเราก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าในพระวาจาของพระเจ้าในเดือน พฤศจิกายนส่วนมาก พระวาจาของพระเจ้าจะเน้นถึงวันพิพากษา เน้นถึงวันสิ้นโลก เน้นถึงการรอคอย ซึ่งภาพพจน์โดยเฉพาะยิ่งในวันนี้ พระวาจาบทอ่านที่หนึ่งจากประกาศกดาเนียลและบทอ่านที่สองโดยเฉพาะยิ่งหนังสือวิวรณ์ เราจะพบว่าหนังสือวิวรณ์ จะเน้นถึงวันพิพากษาวันสิ้นโลกคนดีคนชั่ว ครับ ถ้าเรามองดูผิวเผินอาจจะดูเหมือนว่าโอ้โหโหดร้าย ครับจะมีการพิพากษาเราจะตกนรกกันหมดหรือเปล่า หรือวันสิ้นโลกครับก็มีผู้คน พูดกันแล้วก็ตีความหมายกันมากมายตั้งแต่ปี สองพัน มาแล้วปี สองพัน ว่าโลกจะแตก หรือเมื่อปีที่แล้วก็มีหนังเรื่อง สองพันสิบสอง น้ำท่วมโลกครับปีนี้ก็จะสิ้นปีแล้วก็ยังไม่มี ครับดังนั้น ผู้คนต่างๆและหลายๆคนจะให้ภาพพจน์ ตีความทางศาสนาของเราดูเหมือนจะน่ากลัว วันสิ้นโลกจะมาแล้วเราจะตายกันหมดจะตกนรกกันหมดหรือเปล่า จริงๆแล้วเมื่อพูดพูดถึงหนังสือวิงวรณ์ พระศาสนจักรหรือพระเยซูเจ้าเองไม่ต้องการที่จะให้เราเห็นภาพพจน์ถึงความเลวร้ายความโหดร้ายการลงโทษ แต่พระศาสนจักรต้องการให้เรามองอีกมิติหนึ่ง แทนที่เราจะมองว่าวันสิ้นโลกจะมาเมื่อไหร่ จะได้เตรียมตัวพระศาสนจักรไม่ต้องการให้มองอย่างนั้นแต่พระศาสนจักรต้องการบอกว่า เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร มากกว่าเพื่อ เตรียมพร้อมเมื่อวันนั้นมาถึง วันนั้นมาถึงก็คือวันที่เราจะจากโลกไปวันที่เราจะตายไป พระศาสนจักรต้องการอย่างนี้มากกว่า ต้องการที่จะให้เราดำเนินชีวิตอย่างดีเพื่อเตรียมพร้อม ความเชื่อของเราคริสตชนที่เราผ่านมาเมื่อต้นเดือนที่เราได้เสกป่าช้าระลึกถึงผู้ตายคริสตชนเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเราตายไปแล้วเราจะได้รับชีวิตนิรันดร เราจะกลับคืนชีพพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้า เราจะได้อยู่ในพระอาณาจักรสวรรค์ร่วมกันพร้อมกับพระองค์พร้อมหน้ากันอันนี้เป็นความเชื่อของเรา ครับดังนั้นพระศาสนจักรบอกว่าเพื่อเหมาะสมที่จะเราจะได้รับรางวัลอันนั้นรางวัลอันสูงสุดคือได้รับชีวิตนิรันดรอยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์ ปัจจุบันสำคัญ เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร เตรียมพร้อมดีอย่างไรมากกว่าเพื่อพร้อมสู่พระอาณาจักรของพระองค์แทนที่จะมากังวลว่า วันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่จะสิ้นโลกเมื่อไหร่นะครับ ในปัจจุบันนี้ เราทุกคนเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกเขาเรียกว่าโลกแห่งยุค ดิจิตอลหรือยุคไอที ครับเราปฏิเสธไม่ได้เราอยู่แล้วก็ใช้มันครับยุคไอทียุคดิจิตอล ทำให้เราดูเหมือนว่าอะไรก็จะรวดเร็วอะไรจะก็จะว่องไวไปหมด เพียงแค่ปลายนิ้วมือใช่ไหมครับ ครับเป็นต้นเด็กๆเยาวชนปัจจุบันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะรู้ จะทันจะไว สำหรับผู้ที่มีอายุอาจจะไม่ทันนิดหน่อย ครับแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เราอยู่ใน โลกในสังคมปัจจุบันที่ใช้กัน ครับ เมื่อสมัยก่อนเวลาจะติดต่อกันทีหนึ่งจดหมายเป็นอาทิตย์ โทรเลขเป็นอาทิตย์สมัยนี้เพียงแค่ปลายนิ้วมือกดเลขสิบตัว ภายภายในหนึ่งวินาทีเราก็คุยกันได้แล้วแม้แต่อยู่คนละฝั่งของโลก จดหมายจากหนึ่งอาทิตย์ ปัจจุบันนี้เพียงแค่พิมพ์แล้วก็กดหนึ่งวินาทีจดหมายอีเมลนั้นก็ส่งไปไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลเพียงไรในมุมโลกก็ส่งถึงกันแล้ว ครับดังนั้น เราอยู่ใน ในสังคมอย่างนี้และเราก็ใช้มันเราไปเสพไม่ได้แต่หลายๆครั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราดำเนินชีวิตรวดเร็วไปด้วย ครับ ดูเหมือนว่าเราต้องรวดเร็วเราต้องดำเนินชีวิตรวดเร็วไม่งั้นไม่ทันคนอื่นเราต้องไขว่คว้าทุกสิ่งให้ได้เราต้องทำมาหากินเราต้องทำทุกสิ่งอย่างดูเหมือนว่าชีวิตของเราเนี่ยรวดเร็วเหลือเกิน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับดังนั้นในอาทิตย์สุดท้ายของเทศกาลธรรมดาของปีพิธีคำที่เราจะเข้าสู่เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า พระสันจักรจึงเชิญชวนพี่น้องคริสตชนทุกคนนี้ให้หยุด หยุดชีวิตของเราจากความรวดเร็วต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ดำเนินชีวิตทวนกระแสของโลกบ้างในบางครั้งบางคราวในชีวิตของเรา เราต้องมีช่วงระยะเวลาที่หยุดบ้างในชีวิตของเรา ปกติเวลาพระสงฆ์นักบวชหนึ่งเดือนเราจะมีเขาเรียกว่าการเข้าเงียบ ที่เราจะมาหยุดชีวิตแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองถึงการดำเนินชีวิตกระแสเรียกของเราว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราได้เดินตามตอบเสียงเรียกของพระเจ้าอย่างนี้หรือเปล่าในหนึ่งเดือนของเรา สำหรับคริสตชนเราถึงแม้ไม่มี ไม่มีการเข้าเงียบแต่เชิญชวนพี่น้องทุกคนให้เราได้มีช่วงระยะเวลาที่เราหยุด แล้วก็คิดถึงพระเจ้า หยุดเพื่ออะไรหยุดเพื่อคิดถึงไตร่ตรองถึงชีวิตคริสตชนของเราว่า เราดำเนินชีวิตอย่างไรเราดำเนินชีวิตเหมาะสมกับความเป็นคริสตชนของเราอย่างดีหรือเปล่าหรือเราดำเนินชีวิตตามกระแสของโลกมากจนเกินไป ให้เงินทองให้วัตถุสิ่งของมาเป็นเจ้านายของเราแทนที่เราจะเป็นเจ้านายของสิ่งเหล่านั้น ครับให้เรามาได้มาคิดครับเป็นต้นท้ายปีพิธีกรรมนี้เพื่อเตรียมสู่เทศกาลพระคริสต์สมโภช เป็นโอกาสดีที่เราจะพิจารณาตัวเราเองพิจารณาดูว่า เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งการรอคอย เรารอคอยอะไรแน่นอนเป็นความเชื่อของเราว่าเรารอคอยการเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งขององค์พระเยซูเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะกลับคืนชีพพร้อมกันเหมือนในหนังสือวิวรณ์บทอ่านที่สองในวันนี้บอกว่าพระเยซูเจ้าเป็นบุคคลแรกที่กลับคืนชีพ พระองค์เป็นอัลฟาและโอเมกานั่นก็คือพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นและก็เป็นจุดสุดท้าย สุดท้ายแล้วพระองค์เป็นผู้แรกที่กลับคืนชีพสุดท้ายแล้วเราก็เช่นเดียวกันเราจะเป็นบุคคลต่อไปที่จะกลับคืนชีพและได้รับชีวิตนิรันดรอยู่กับพระองค์ครับอันนี้เป็นเทศกาลแห่งการรอคอยที่เรากำลังรอคอยการเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอคอยรางวัลที่เราจะได้รับคือชีวิตชีวิตนิรันดรนั่นเอง พระวสานบุญยรในวันนี้เป็นเรื่องนบุญยรเล่าถึงตอนที่พระเยซูเจ้าถูกจับ และกำลังถูกตัดสินโดยปีลาต กษัตริย์กษัตริย์ในสมัยนั้น ข้อความในวันนี้ มีความหมายสำหรับพวกเรา ปีลาตได้ถามได้เรียกพระเยซูเจ้ามาแล้วก็ถามว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระโทษที่พระเยซูเจ้าถูกจับมานี้ก็คือว่าตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ จะเป็นกษัตริย์แทนตัวเองปีลาตก็ย่อมตกใจ ก็เป็นข้อหาร้ายแรงสมัยนั้น นะครับ คำตอบของพระเยซูเจ้าที่แสดงถึงความชัดเจนถึงความเป็นพระเจ้าในวันนี้ พระองค์ได้ตอบแก่ปีลาตอย่างชัดเจนและยืนยันว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์นั้นถูกต้องแล้ว เราเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ ครับวันนี้เราสมโภชพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์แห่งสากลโลก พระเยซูเจ้าในวันนี้ตอบชัดเจนว่าพระองค์คือกษัตริย์และก็เกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ แต่กษัตริย์ที่พระองค์หมายถึงไม่ได้เป็นกษัตริย์เหมือนปีลาต ไม่ได้เป็นกษัตริย์เหมือน ชาวโลกทั่วไป พระองค์เป็นกษัตริย์ที่แตกต่างพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งทุกคนพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งสากลโลก พระองค์ยังบอกในวันนี้บอกว่าอาณาจักรของเรา ไม่ได้เป็นของโลกนี้ อาณาจักรของพระองค์พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีอาณาจักรปกครอง อาณาจักรของพระองค์ไม่ใช่ของบนโลกนี้แต่อาณาจักรของพระองค์คือบนสวรรค์ และพระองค์ก็คงเป็นกษัตริย์ที่แตกต่างจากกษัตริย์บนโลก กษัตริย์ของบนโลกเมื่อเรานึกถึงก็คือกษัตริย์ต้องมีมงกุฎ กษัตริย์ต้องมีอำนาจ กษัตริย์ต้องมีข้าราชบริพารกษัตริย์ต้องมีพระราชวังกษัตริย์ต้องมีอาณาเขตปกครองมีเมืองขึ้น ต้องไปตีไปมีเมืองขึ้นของตนเอง แต่พระองค์ตรงกันข้าม ความหมายของกษัตริย์ที่พระองค์ทรงเป็นก็คือพระองค์เป็นกษัตริย์ที่เกิดในถ้ำเลี้ยงสัตว์ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ดำเนินชีวิตธรรมดาธรรมดาลูกช่างไม้ลูกแม่บ้านมารี พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดำเนินชีวิตเหมือนคนทั่วไป และในบางครั้งในพระวาจาของพระเจ้าดูเหมือนว่าลำบากกว่าคนทั่วไปอีก พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดำเนินชีวิตอยู่กับคนยากจน พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดำเนินชีวิตอยู่กับคนบาป พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดำเนินชีวิตอยู่กับคนที่ทุกคนรังเกียจ ไม่มีใครอยากพูดอยากคบหาด้วย ครับในพระวาจาของพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งพระพระวรสารทั้งสี่เราพบเห็นอยู่เสมอ ที่พระองค์ทรงแสดงถึงความเป็นกษัตริย์ที่ออกมาคุณลักษณะเช่นนี้ ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมากกว่าคนอื่นแต่เป็นกษัตริย์ที่ รับใช้ผู้อื่นครับดังนั้นคุณลักษณะของกษัตริย์ที่พระเยซูเจ้าเป็นและเราเฉลิมฉลองกันในวันนี้ในวันนี้อยากจะยกมาอยู่สองประการด้วยกัน คุณลักษณะหรืออัตลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้าในวันนี้ประการแรกเป็นคุณลักษณะของความเมตตากรุณาสงสารคนอื่น ซึ่งเราพบในพระวาจาในพระสารทั้งสี่เราจะพบว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาพระองค์ไม่ว่าจะเป็นคนดีมีศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นคนบาปคนพิการคนที่เป็นโรคต่างๆโรคติดต่อที่ทุกคนรังเกียจ เมื่อเข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อแล้วเราจะพบว่าพระองค์ทรงมีความเมตตาสงสารทุกคนที่มาหาพระเยซูเจ้าต้องการให้พระองค์รักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บจากความพิการและเราก็พบในพระวาจาของพระองค์พระองค์ได้รักษาเขาทุกคนที่มีความเชื่อ และนอกจากรักษาแล้วพระองค์ยังอภัยบาป อภัยความผิดที่เขาได้ทำมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร ครับอันนี้เป็นคุณลักษณะประการแรกที่อยากจะยกมาในวันนี้ คุณลักษณะของความเป็นกษัตริย์ที่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตให้เห็นประการที่สองก็คือ ความมีใจเด็ดเดี่ยว ที่จะต่อสู้กับบาปและความชั่วร้ายต่างๆเราก็พบเช่นเดียวกันในพระวาจาของพระองค์ ครับเมื่อใดก็ตามสถานที่ใดก็ตามที่มีบาปพระองค์ทรงยืนยันแล้วก็ต่อสู้ ในพระวิหารที่มีการค้าขาย มีการแลกเงินมีการขายสิ่งต่างในพระวิหารพระองค์ทรง โมโหแล้วก็ทำลาย ที่ใดก็ตามที่มีการเบียดเบียนกันทำบาป ชาวฟาริสีชาวธรรม พวกธรรมจารย์ที่เป็นพวกสมณะผู้เป็นผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้น พระองค์ทรงยืนยันถึงความเด็ดเดี่ยวเช่นนี้พระองค์ไม่สนใจว่าเขาจะเป็นใครพระองค์ทรงตำหนิติเตียนทุกครั้งที่เขาทำบาปที่เขาเบียดเบียนคนอื่น และเมื่อใดก็ตาม ที่ไหนที่มีบาปพระองค์ทรงต่อต้านครับอันนี้เป็นคุณลักษณะเด่นๆสองประการของความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้า มีใจเมตตากรุณาสงสารคนอื่น และมีใจเด็ดเดี่ยวที่จะต่อสู้กับบาป ความชั่วร้ายต่างๆสำหรับเราคริสตชนเราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นผู้ที่ได้รับศีลล้างบาปเป็นผู้ที่เชื่อรักและไว้วางใจในองค์พระเยซูเจ้า เรามีคุณเราได้ซึมซับ คุณลักษณะทั้งสองประการนี้ของพระเยซูเจ้าจากพระวาจาของพระองค์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราได้รับไม่มากก็น้อยในชีวิตของเราเรามีทั้งสองคุณลักษณะนี้แต่เราเมื่อเราหันมามองชีวิตของเราเราก็พบว่ามีหลายๆครั้งถึงแม้เราจะซึมซับ คุณลักษณะทั้งสองประการ นี้ของพระเยซูเจ้า เราก็พบว่าในชีวิตของเราเรายังบกพร่อง หลายๆครั้งในชีวิตของเรา เราไม่ได้เมตตาสงสารกรุณาต่อคนอื่นเท่าที่ควร บางครั้งเราเห็นผู้ที่ตกตกทุกข์ได้ยากไม่ว่าด้านทรัพย์สินหรือทางด้านจิตใจเราทำใจเย็นเฉยเราเดินมองแล้วก็แค่รู้สึกแล้วก็เดินผ่านไป ไม่ได้รู้จักที่จะช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องเท่าที่ควร หลายๆครั้งเราไม่ได้มีความ คุณลักษณะประการที่สองของพระเยซูเจ้าคือมีใจเดียวที่ต่อสู้กับบาปบางครั้งเราทำบาปเรื่อยๆหรือบางครั้งเราเป็นเหตุจูงใจให้คนอื่นทำบาป นอกจากจะทำบาปแล้วยังไปจูงใจคนอื่นอีกให้มาทำบาปเหมือนกับเรา หรือเมื่อเราเมื่อใดก็ตามที่เราเห็น สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในสังคม ในครอบครัวของเราในชุมชนของเราในที่ทำงานที่เราทำงานด้วยในโรงเรียนที่เราเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนในมหาลัยที่เราเรียนอยู่ บางครั้งเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นและเราก็เฉย เราดูเหมือนว่าไม่เป็นไร หรือมองคิดว่าเมื่อเราไปแล้ว เดี๋ยวตัวเราจะเดือดร้อนไม่ใช่ธุระองค์การอะไรของเราดังนั้นเราจึงเฉย ครับดังนั้นพี่น้อง คุณลักษณะที่ดีสองประการนี้ความมีใจเมตตากรุณาและการมีใจเด็ดเดี่ยวที่จะต่อสู้กับบาปและความชั่วร้าย ในโอกาสที่เราสมโภชพระเยซูเจ้า ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสากลโลกในวันนี้ให้เราวอนขอพระองค์โดยอาศัยพระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราได้รับโดยเฉพาะยิ่งศีลมาสิทธิ์อ้อนวอนให้พระองค์ได้อวยพรเราเพื่อเราจะได้ซึมซาบซึมซับ คุณลักษณะที่ดีสองประการนี้ของพระเยซูเจ้าเข้ามาในตัวเราและ เราไม่ได้ซึมซับลงมาในตัวเราแค่นั้นเราจะมุ่งสู่การปฏิบัติเราจะมีใจเมตตากรุณาต่อคนอื่นเสมอ เราจะมีจิตใจที่จะต่อสู้กับบาป เห็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆในสังคมเราจะไม่อยู่เฉย เราจะเป็นพยานยืนยันเหมือนกับองค์พระเยซูเจ้ายืนยันว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า และเราได้แสดงสิ่งต่างเหล่านี้ออกไปในชีวิตประจำวันของเราครับขอ องค์พระเยซูเจ้าขอพระแม่มารีองค์ธรรมของเรา ช่วยอวยพรพระเป็นเจ้าโปรดประทานพระพรของเรา ให้เราได้สามารถดำเนินชีวิตคริสตชนอย่างดีมีใจหนักแน่นมีใจที่เมตตากรุณาต่อคนอื่นและต่อสู้กับบาป และความชั่วร้ายในชีวิตของเราเสมอครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน